9 หน้าที่ของจป.ระดับเทคนิคขั้นสูง 1. ตรวจสอบและเสนอแนะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย 2. วิเคราะห์งานเพื่อที่บ่งอันตราย กำหนดมาตรการป้องกันและขั้นตอนการทำงานอย่างปลอดภัยต่อนายจ้าง 3. วิเคราะห์แผนงานหรือโครงการและข้อเสนอแนะของหน่วยงานต่างๆ และเสนอแนะมาตรการความปลอดภัยในการทำงานต่อนายจ้าง 4. ตรวจประเมินการปฏิบัติงานของสถานประกอบกิจการให้เป็นไปตามแผนงาน โครงการหรือมาตรการความปลอดภัยในการทำงาน 5. แนะนำให้ลูกจ้างปฏิบัติตามข้อบังคับและคู่มือความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการ 6. แนะนำฝึกสอนและอบรมลูกจ้างเพื่อให้การปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย 7. ตรวจสอบหาสาเหตุและวิเคราะห์การประสบอันตราย การเจ็บป่วยหรือการเกิดเหตุเดือดร้อนจากการทำงานของลูกจ้างและรายงานผล รวมทั้งเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อนายจ้าง 8. รวบรวมสถิติ วิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำรายงานและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการประสบอันตราย การเจ็บป่วยอันเนื่องจากการทำงานของลูกจ้างเสนอต่อนายจ้าง 9. ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยในการทำงานอื่นตามที่นายจ้างมอบหมาย